รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตรงหน้าสุริยหัด ยกอกปึ๊บ ศรีแสงอิน รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองปทุมธานี นำข้าราชการตำรวจในสังกัด ทหารพุทธศักราช 2566 บัดนี้พร้อมแล้วปึ๊บ
ด้วยงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ได้มีการจัดงานซึ่งมีประชาชนและนักท่องเที่ยวออกมาลอยกระทงตามสถานที่ต่างๆ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมาก วันที่ 20 พฤศจิกายน ถึงวันที่การป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การอำนวยความสะดวกด้านการจราจร และการบริการประชาชนในพื้นด้วยตำรวจทหารฝ่ายปกครองข้าราชการพลเรือนอาสาสมัครภาคประชาชน มูลนิธิ รวมผู้ปฏิบัติ
ในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้ของตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี ซึ่งได้รับฟังจากคำกล่าวรายงานแล้ว แสดงให้เห็นถึงเป้าหมายในการปฏิบัติงาน ของตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี มากมายหลายแห่งมีนักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่เดินทางเข้ามา เข้าร่วมในเทศกาลดังกล่าว
ส่วนนะครับ ด้านหน้าเวทีนะครับผม เจ้าหน้าที่ของเราเก็บ
เราปราบปรามสร้างความสุขสันต์ เน้นที่เป็นประนั้น เราฝึกกายาทุกวัน ว่าเน้นนั้นตำรวจไทย
กวาดล้างนะครับ ในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ช่วงนี้ดูข่าวจากกรุงเทพก็น่าจะทราบนะครับ กลุ่มวัยรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือที่ยังไม่ได้เรียนหนังสือนะครับ อายุประมาณ 15 ขึ้นไปเนี่ย มักจะก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนรำคาญเหตุ200ทำร้ายร่างกายนะครับ แล้วมันใกล้กับเทศกาลนี้นะครับ พื้นที่ปทุมธานีก็ติดกรุงเทพนะครับ ในส่วนของปทุมก็มีเรื่องอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยวิงบอลนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ ทางตำรวจเนี่ย มีความพร้อมทั้งตำรวจทั้งทหารนะครับ และส่วนราชการอื่นๆทั้งฝ่ายปกครองมีความพร้อมนะครับ ในการดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับ ในเทศกาลนี้อยู่แล้วนะครับ ครับผมครับ
และเกี่ยวในเรื่อง
สมัยนี้ชอบสร้างความเดือดร้อนรำคาญนะครับ ก็เล่นอะไรที่เกินขอบเขตฝากผู้ปกครองด้วยนะครับ ช่วยเตือนบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ ครับผมครับ